ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไปต่อไปต่อไป
ในการให้อาหารสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ย ขั้นตอนการให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
เราสั่งอาหารจากผู้ประมูลนะคะแล้วเขาก็จะมาส่งที่คลังอาหารทุกเช้า
ค่ะ ค่ะ
เพราะอาหารของเราจะต้องสดวันต่อวันค่ะ เป็นพวกผักผลไม้และก็เนื้อสัตว์
วันวันหนึ่งนี่ทางเขาดินต้องสั่งอาหารนี่เยอะสักเท่าไหร่อะครับ
อย่างเช่นหญ้าสดเนี่ยประมาณ20 ก้อนนะคะแล้วก็
ครับ
พวกผักกาดขาวก็ 60 กิโลต่อวัน
อืมครับ
ผักบุ้งก็ประมาณ 60กิโลต่อวัน
ครับ
เนื้อวัวเนื้อหมูก็ประมาณ 40 กิโลต่อวัน
อาหารอะไรที่ใช้เปลืองที่สุดเยอะที่สุดขาดไม่ได้เลยคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นพวกกล้วย กล้วยน้ำว้านะคะ ใช้เยอะประมาณ 240 หวีต่อวันนะคะ
เหรอคะ
ผู้ส่งเนี่ยนำมาส่งที่คลังอาหาร เราก็จะมีคณะกรรมการตรวจรับนะคะ แล้วก็ดูปริมาณกับคุณภาพของอาหาร
หลังจากที่คลังอาหารได้รับของสดมาแล้วนะครับพี่ๆเขาก็จะนำผักผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์มาล้างทำความสะอาดครับก่อนที่จะจัดใส่ตะกร้าแยกไว้เป็นชุดๆ ตอนนี้ครับพี่ๆเขาก็จะทำการคัดแยกพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับว่าจะเป็นกล้วยเป็นข้าวโพดเป็นมันเทศใส่ลงใส่ในตะกร้าพลาสติกนะครับซึ่งที่ตะกร้าพลาสติกก็จะมีเขียนบอกไว้นะครับว่าไปโรงพยาบาลสัตว์ไปทับช้างไปคอกกวางไปบ่อหมีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตะกร้าเหล่านี้ก็จะถูกส่งตรงไปถึงที่สัตว์ที่ได้ระบุไว้ครับ
ในตะกร้าแต่ละตะกร้าเนี่ยจะต้องมีวิธีให้อะไรบ้างแล้วให้อะไรแค่ไหนแล้วให้ใครบ้างอะคะ
ตะกร้าแต่ละตะกร้าเนี่ยจะส่งไปยังส่วนแสดงสัตว์เฉพาะนั้นๆนะคะ
ค่ะ
ตามตารางที่นักโภชนาการกำหนดไว้เขาก็จัดตามเป็นถาดนะคะ
ค่ะ แบ่ง
คนเลี้ยงก็จะไปแบ่งอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
รู้ได้ยังไงครับมีหลักการยังไงจะได้รู้ว่าสัตว์ที่เรานำมาเลี้ยงเนี่ยเขาควรจะต้องกินอะไรมากน้อยแค่ไหนครับ
คืออย่างแรกเลยคือเราต้องดูก่อนว่าสัตว์ตัวนั้นเนี่ยในธรรมชาติแล้วเขากินอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งก็ต้องศึกษาจากด้านชีววิทยาของเขา
อืม
เพราะว่าสัตว์ที่กินพืชบางชนิดกินเนื้อบางชนิดเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชทั้งเนื้อสัตว์อย่างกลุ่มของหมีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคืออาหารที่เราจัดให้ก็นอกจากอาหารที่เป็นพวกพืชผักผลไม้แล้วเราก็ต้องเสริมเนื้อสัตว์หรือว่าใช้อาหารสำเร็จรูปบางชนิดช่วยเสริมให้เขามีได้โปรตีนตามความต้องการของเขาเพราะทั้งเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
ปริมาณของโภชนะที่ได้รับแล้วก็ ปริมาณของอาหารด้วย เพราะอาหารกับโภชนะมันต่างกัน
เวลาให้อาหารสัตว์อย่างเงี้ยนะครับพี่เราต้องให้แบบว่าให้พยายามเลียนแบบคล้ายๆธรรมชาติมากที่สุดหรือว่าให้ตามที่เขาแบบเขาอยากกินอะไรเงี้ยครับ
อิงความต้องการตามธรรมชาติเขาแต่เราจะไม่ให้ตามใจเขา
ครับ อืม
เพราะว่าสมมติว่าอาหารชนิดนี้เขาชอบแต่เราจะตามใจให้เขาทานแต่อาหารชนิดนี้อย่างเดียวก็ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าคุณค่าโภชนะที่เขาได้รับเนี่ยมันอาจจะไม่สมดุลก็ได้
อืม ครับ
อย่างนี้ก็ต้องคิดเมนูมาหรือเปล่าคะ
คือเมนูเนี่ยจะเป็นเมนูที่รายการอาหารที่เราจัดให้เขา ซึ่งแต่ละเขตที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็จะได้เมนูที่ต่างกันแต่อาหารที่ได้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาจัดลงใส่ถาดใส่ภาชนะที่เขาจะกินแต่ละตัวหรือแต่ละกรงเนี่ยที่แตกต่างกันอีกเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อย่างก็มีพวกเนื้อสัตว์ที่ต้องต้มหรือไข่ต้มข้าวสุกอะไรเงี้ยก็ต้องมี แผนกที่จะต้องทำปรุงอาหารตรงนั้นด้วย
ตรงนี้เหมือนเป็นครัวเลยนะคะมีหม้อต้มไก่
ค่ะ
ต้มไข่และต้มข้าว
หุงข้าว
ข้าว
ค่ะ
หุงข้าว
ด้วย สัตว์เขากินข้าวด้วยเหรอครับประเภทไหนครับ
ให้ สมเสร็จค่ะ
สมเสร็จ
สมเสร็จกินข้าว
สมเสร็จ เพราะว่าตอนนี้ฟันเขาไม่ค่อยดีอายุเยอะแล้วอะค่ะต้องทานนิ่มๆหน่อย
ค่ะ เป็นข้าวกล้องด้วยเหรอคะไม่ให้กินข้าวขาว
ใช่ค่ะข้าวกล้อง ค่ะข้าวกล้อง
ทำไมล่ะคะ
<laughs> มันมีวิตามินเยอะด้วยอะค่ะแล้วก็บางส่วนก็ให้หมีด้วย
หมีก็กิน
หมี
มีข้าวด้วย
ก็กินข้าวด้วยค่ะ
ครับ ที่เห็นต้มอยู่ในหม้ออันนั้นคืออาหารให้สัตว์อะไรอะครับ
อันนี้เป็นให้พวกเสือแล้วก็แมวดาวชะมดกลุ่มกินเนื้อขนาดเล็กด้วยค่ะเป็นกลุ่มของเนื้อไก่แล้วก็ซี่โครงแล้วก็เนื้อวัวเนื้อหมูอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราจะต้องต้มหมดเลยเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ
ครับ
เราจะใช้น้ำเดือดก็ลวกเป็นการลวก
ค่ะ อ๋อลวก
แล้วยกขึ้นเลยค่ะ
นี่โครงกระดูกหมูต้มนะครับ นี่เอาไว้ให้สัตว์ประเภทเสือสิงโตนะครับแต่ว่าดูแล้วนี่คนยังอยากกินเลยครับ
จริงๆแล้วถามจริงๆกันค่ะให้อาหารสัตว์ควรจะปรุงไหมคะ
ไม่ควรให้เขามีรสชาติเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่คือมันไม่ติดที่รสชาติอยู่แล้วอะค่ะมันอยู่ที่กลิ่นแล้วก็รสชาติธรรมชาติของ
อืม
วัตถุดิบนั้นๆมากกว่า
เดี๋ยวพี่ขนอาหารพวกนี้ไปไหนอะครับ
ไปส่งตามเขตครับเขตเลี้ยงสัตว์
อ๋อ
เขตเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่เราจัดเอาไว้แล้วอ่ะ
ครับ ครับตอนนี้นะครับอาหารที่อยู่ในตะกร้านะครับ ก็กำลังเดินทางไปเป็นอาหารเช้าให้กับสัตว์ในเขาดินแล้วล่ะครับ ตรงนี้นะครับพี่เขาก็เอาเศษผักเศษผลไม้ที่คัดออกมานะครับ ไม่ได้เอาไปให้ที่ส่วนแสดงต่างๆ ก็เอามาเทเป็นอาหารให้กับเต่าให้กับปลาที่อยู่ในบ่อเนี่ยครับ
อุ้ยพอเทลงไปปุ๊บนะคะ เต่าตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะว่ายน้ำมาแล้วก็มากินผักกันเลยค่ะ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้
ครับตอนนี้นะครับรถคันนี้ก็ส่งอาหารนะครับที่อยู่ในตะกร้านี้ไปครบทุกส่วนแสดงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตามดูนะครับว่าตอนให้อาหารสัตว์แต่ละส่วนนั้นเขาจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
เห็นยังไงฉัน